ผมเข้ามาเล่นการเมืองผมก็มีความพร้อมอยู่แล้วผมไม่จำเป็นต้องพึ่งเงินเดือนสสที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา
ผมจบมอ มหาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งเป็นลูกพระราชบิดาท่านก็บอกไว้ว่า จงเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ยึดไว้ในใจตลอดในฐานะที่เป็นนักการเมืองนะครับ
ผมไม่เคยใช้เงินซื้อเสียงจากพี่น้องประชาชนเลย จากนั้นเป็นต้นมาถึงสี่สมัยเกือบยี่สิบปี ก็ไม่เคยใช้เงินซื้อเสียง
การทุจริตคอร์รัปชันนี้มีบทเรียนให้เห็นอยู่หลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีอำนาจใหญ่โตหรือว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลต่างๆก็ไม่พ้นจากการตรวจสอบของกฎหมายนะครับ
อย่าคิดแค่เข้ามาเป็นนักการเมืองให้รู้ตัวเองด้วยว่าหน้าที่ตัวเองเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องทำอะไร
ผมเข้ามาเล่นการเมืองผมก็มีความพร้อมอยู่แล้ว ผมไม่จำเป็นต้องพึ่งเงินเดือนสสที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาคนที่จะมาเล่นการเมืองนะครับไม่ว่าระดับท้องถิ่นหรือระดับระดับชาตินะครับเริ่มต้นจาก การเข้าสู่การเมืองหรือว่าการ เลือกตั้งเนี่ยต้องสุจริตก่อนครับถ้าการเลือกตั้งไม่สุจริตมีการใช้เงินใช้ทรัพย์สินใช้ประโยชน์เกินจากที่กฎหมายกำหนด ก็เป็นไปได้ยากที่นักการเมืองคนนั้นเมื่อเข้ามาเป็นสสแล้วที่จะดำรงความสุจริต ไว้ได้
ผมจบมอ มหาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งเป็นลูกพระราชบิดาท่านก็บอกไว้ว่า จงเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ยึดไว้ในใจตลอดในฐานะที่เป็นนักการเมือง
การเข้ามารับตำแหน่งทางการเมืองโดยการไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนอย่างบริสุทธิ์ก็นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ผมเองเป็นผู้สมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ผมไม่เคยใช้เงินซื้อเสียงจากพี่น้องประชาชนเลย จากนั้นเป็นต้นมาถึงสี่สมัยเกือบยี่สิบปี ก็ไม่เคยใช้เงินซื้อเสียง นี่เป็นความตั้งใจของตัวเอง และเชื่อว่าถ้าใครทำอย่างนี้นะครับเข้ามาเป็นนักการเมือง เราก็ไม่คิดจะถอนทุนเรื่องการเมืองกับพี่น้องประชาชนแน่นอนครับ
พวกผมกลุ่มแม่น้ำตรังเนี่ย เริ่มมาตั้งแต่ต้นน้ำ โดยการที่คัดผู้สมัครอันดับแรกก่อนสมาชิกทีมผมทุกคนเนี่ย จำเป็นต้องมีอาชีพ ต้องไม่เดือดร้อนต้องไม่เข้ามาหาผลประโยชน์ถ้าเมื่อไหร่ที่นักการเมืองเริ่มต้นตั้งแต่ต้นนะฮะ ด้วยการใช้เงินทองจำนวนมากแล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ถอนทุนเนี่ยไม่มีใคร ที่มีเจตนา ดีและร่ำรวยขนาดที่ใช้เงินเป็นหลักสิบล้าน เพื่อใช้จ่ายหว่านลงไป แล้วก็เพื่อเข้าไปทำความดีไปให้ปปชไปให้สตงตรวจสอบไม่มีหรอกครับเพราะฉะนั้นตัดตั้งแต่ต้น ไม่ต้องใช้เงินซักแพ้ชนะก็อีกเรื่องหนึ่ง ใช้นโยบายหาเสียงกัน
ผมเป็นคนสนับสนุนมาตลอดว่า คดีทุจริตจะต้องไม่มีอายุความ ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเรื่องหลักที่มีการต่อสู้กันมายาวนานมากเพราะว่าบ่อยครั้งที่มีการทุจริตพันไปถึงนักการเมืองคนรอบข้างหรือข้าราชการชั่วที่สมคบกับนักการเมืองเนี่ยมันกลายเป็นว่าถึงจุดหนึ่ง หมดอายุความนักการเมืองก็รอดตัวไปเหล่านี้เป็นต้นซึ่งสิ่งนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับผมเป็นคนแรกๆในประเทศนี้ ที่อยู่ในกลุ่มที่บัญญัติคำว่าทุจริตเชิงนโยบายในยุคระบอบทักษิณซึ่งตอนนั้นเนี่ย รัฐบาลมีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมาก มีการตั้งกระทรวง ไอ ซี ที ขึ้นมารองรับเรื่องแก้สัญญาสัมปทานกับบริษัทโทรศัพท์มือถือ มีการออกพระราชกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต สำหรับที่ไปเอื้อประโยชน์แล้วสุดท้ายก็มีการขายบริษัทโทรคมนาคมให้ต่างชาติโดยไม่เสียภาษีแล้วก็อัพมูลค่าขึ้นไปโดยใช้อำนาจรัฐเข้าไปดำเนินการ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถามว่ามันทุจริตโดยกฎหมายชัดเจนหรือไม่เนี่ยมันมันก้ำกึ่งมันกำกวม แต่มันเป็นการทุจริตเชิงนโยบายจริงๆแล้วโดยหลักการงบพวกนี้ต้องการความต้องการของท้องถิ่นนะครับ เช่นงบเก้าศูนย์หนึ่งพวกนี้ก็จะมาความจากความต้องการของฝ่ายปกครอง แต่ปัญหาของประเทศไทยที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือ ความต้องการโดยทางทฤษฎีกับความ ต้องการเวลาปฏิบัติจริงเนี่ยมันคนละเรื่องกัน ความต้องการของฝ่ายทฤษฎีก็คือบอกว่าชาวบ้านจะรู้ปัญหาของชาวบ้านดีที่สุดแต่เวลาปฏิบัติจริงเนี่ย ชาวบ้านเองจะจัดลำดับความสำคัญ ของงบประมาณไม่ถูกว่า ควรจะเริ่ม ทำอะไรก่อนหลัก ก็มักจะคิดถึงปัญหาเฉพาะหน้า และที่สำคัญก็คือมันขาดความเชื่อมโยงกันเช่นงบเก้าศูนย์หนึ่งลงมาคุณอยากจะทำเลี้ยงวัว แต่เราก็ลืมดูไปว่าเอ๊ะกระทรวงเกษตรมีงบแบบนี้หรือเปล่ากรมปศุสัตว์มีไหมพมมีงบให้ชาวบ้านแบบนี้ไหมท้องถิ่นทำเรื่องอะไรอยู่ไหมมันขาดกระบวนการเชื่อมโยงเพราะฉะนั้นโดยทางทฤษฎีเนี่ยมันได้ แต่ว่าในทางปฏิบัตินี่ผมว่ามันยังเป็นปัญหาอยู่ ที่สำคัญก็คือ จะด้วยทัศนคติอะไรบางอย่างก็ดี มีความรู้สึกว่า จิตสำนึกในความโปร่งใสที่ใช้งบเนี่ย มันเป็นปัญหา หลายๆที่ก็เลยมีปัญหาเรื่องทุจริตว่าเฮ้ยถ้าร้อยหนึ่งอ่ะมันต้องเข้ากระเป๋าคนบางคนสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทุกคนดูเป็นเรื่องปกติไปแล้ว อันนี้คือปัญหาใหญ่ประเทศไทยนะครับ ส่วนส่วนคำตอบที่จะทำยังไงให้มันดูไม่ปกติ ให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าบาทเดียวก็ไม่ได้นะทุจริตอ่ะห้าสิบตังค์ก็ไม่ได้มากกว่าทุกคนต้องมีตังทอนเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของการรณรงค์เรื่องจิตสำนึกเรื่องใหญ่สุดนะครับ ทีนี้วิธีการของเขานี่ก็คือว่าหนึ่งงบไม่ใหญ่มากนักกระจายพื้นที่ แล้วก็พยายามที่จะกำหนด หลักเกณฑ์ในการใช้จ่ายเงินให้มาก แต่ยิ่งกำหนดมากเนี่ยดูเหมือนว่าจะละเอียด แต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันเงินมันขยับให้เกิดประสิทธิภาพยากสำหรับคนที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพจริง แต่มันก็ลดโอกาสที่จะทุจริตลงได้ จะทำยังไงให้โอกาสที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับโอกาสทุจริตน้อยเนี่ยมันอยู่ด้วยกันได้ อันนี้คงจะเป็นโจทย์ที่ ที่การจัดตั้งงบประมาณในปีถัดๆไปต้องไปคิด
เราต้องตรวจสอบว่าในการออกนโยบายของผู้บริหารเพื่อจะอนุมัติงบประมาณประจำปีแต่ละปีหรืออนุอนุมัติงบประมาณเพื่อขออนุมัติจากสภานั้นน่ะเราต้องมองว่าเป็นการทำโครงการที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับผู้บริหารหรือไม่ แล้วในการทำหน้าที่ในสภาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังในการที่จะทำหน้าที่แต่ละครั้งในการตรวจสอบฝ่ายบริหารเนี่ย ผมเองกล้าที่จะเปิดเผยให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลโดยขออนุญาตทางท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเพื่อขอไลฟ์สดนะครับผ่านเพจ Facebook เพื่อขออัดคลิปวิดีโอเพื่อลงใน Facebook ให้พี่น้องประชาชนที่มีความข้องใจสงสัยได้รับทราบในคำถามคำตอบจากฝ่ายบริหารครับ
จริงๆถ้าไปดูหน้าที่ลึกๆแล้วเนี่ยฝ่ายสภาคือฝ่ายตรวจสอบนะฮะทั้งอนุมัติและก็ตรวจสอบงบประมาณ ในส่วนที่ผู้บริหารเนี่ยนำไปใช้อย่าคิดแค่เข้ามาเป็นนักการเมือง อย่าคิดแค่จะได้สวมชุดสีกากีอย่าคิดแค่จะได้สวมชุดสีขาว ให้รู้ตัวเองด้วยว่าหน้าที่ตัวเองเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องทำอะไร ทั้งหมดก็ย้อนกลับไปที่จิตสำนึกอีกแล้วครับ ที่สำคัญคือผมจะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังคิดกลัวเนี่ยและคุณไม่กล้าทำเนี่ย เมื่อนั้นเนี่ยคุณลาออกไปซะหรือไม่ก็ตั้งแต่ต้นคุณอย่าลงสมัครท่านต้องใช้กลไกในสภาและกลไกของกฎหมายเนี่ยกลับไปตรวจสอบซะด้วยว่ามีการโกงกินกันไหมนะฮะเรามาจากลูกชาวบ้านที่ชาวบ้านเลือกเข้ามาเพื่อให้เราเข้าไปสู่กลไกสภาแห่งนี้ ใช้กลไกทางสภาซะเถอะครับ แล้วก็กฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอีกเยอะ
มองว่า พรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราได้รู้จักกันมานานนะครับและเป็นการที่ว่าเขาได้ช่วยเหลือเรา เข้ามาจนถึงณวันนี้นะครับใครต่างๆที่จะมาใช้อำนาจ หรือมาใช้ ขอความช่วยเหลือขอให้แยกออกนะครับว่าไม่สมควรที่จะเอาเรื่องส่วนตัวหรือเอาความเป็นคนใกล้ชิดเข้ามาระบบอุปถัมภ์นะครับ
ก็ต้องยอมรับว่าในระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันส่งผลให้เกิดการทุจริตมากมายเกิดขึ้นในองค์กรของท้องถิ่นหรือองค์กรทั่วไปในราชการนะครับแนวทางในการจะกำจัดระบบอุปถัมภ์ได้นะครับเราต้องส่งเสริมระบบคุณธรรมให้มีพลังมากขึ้น หมายถึงว่าคนที่ปฏิบัติหน้าที่ดีทำงานดีมีความตั้งใจสูงไม่มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเจตนารมณ์ที่จะทุจริตเนี่ยเราต้องให้แนวทางให้ขวัญกำลังใจมากกว่านะครับแล้วก็ต้องมีบทลงโทษกับระบบอุปถัมภ์
ถามว่าผมจะไปการันตีกับทุกคนด้วยคำพูดแค่ลมปากเนี่ย เชื่อได้ไหมไม่มีใครเชื่อได้หรอกครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยคนคนที่เป็นนักการเมืองเนี่ย คนกว่าครึ่งประเทศที่เขาเชื่ออยู่ตั้งแต่ต้นเลยว่า มึงโกง แต่ขอให้ดูในสิ่งที่เราทำและผมยังเชื่อว่า ส่วนผมนะฮะและก็สมาชิกในกลุ่มแม่น้ำตรังของผมเนี่ยเราคุยกันตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราจะเลิกระบบนี้เด็ดขาด เลิกระบบฝากฝัง นะฮะ เลิกระบบขอ เราตัดวงจรพวกนี้ไปได้เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของการตัดวงจรระบบโกง
ก็อยากให้คิดว่าถ้าประเทศมีการคอร์รัปชันเยอะๆประเทศก็อยู่ไม่ได้ เมื่อประเทศอยู่ไม่ได้เราทุกคนก็อยู่ไม่ได้
เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มีเพจ มี Facebook มี Twitter มีโซเชียล ที่สร้างขึ้นมาเพื่อตรวจสอบเรื่องโกงเนี่ยมากขึ้น มีภาคประชาชนที่รวมตัวกันต่อต้านเรื่องโกงมากขึ้น เมื่อก่อนอบต.ดินไปกองไม่มีคนเดินนับแต่นี้มีคนเดินนับกองมากขึ้นแทบจะนับทรายเป็นเม็ดได้เลยเหล่านี้เป็นต้นเราพยายามเอาความดีเอาชนะความชั่วแต่ไม่ใช่ความชั่วจะหมดไปแต่ทำให้ความชั่วมันน้อยลงหรือความชั่วมีฤทธิ์น้อยลงอย่างเงี้ยมันก็ก็อยู่กันได้
บางครั้งกฎหมายจะไม่สามารถเอาผิดกับท่านได้นะครับแต่กฎแห่งกรรมก็จะตามท่านทันแน่นอนครับ
สุดท้ายแล้วต้องถูกถูกดำเนินคดีและถูกยึดทรัพย์นะครับก็ฝากว่าถ้าเข้ามาทางการเมืองเพื่อจะทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนโดยเจตนารมณ์ของตัวเองเพื่อเสียสละแล้วอย่าคิดเรื่องนั้นนะครับถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็จะไม่คุ้มค่ากับตัวเองนะครับ
นักการเมืองชั่วเนี่ยนะฮะทำชั่วคนเดียวไม่ได้ มันต้องได้รับความร่วมมือมาจากข้าราชการชั่วด้วยซ้ำคนเนี่ยใช้กฎหมาย นะฮะไปหัวกับคนบังคับใช้กฎหมาย ผมถามท่านว่าอะไรจะเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ นะฮะ คนหนึ่งทำผิดอีกคนหนึ่งไม่เอาผิด สุดท้ายก็เป็นช่องทางที่ทำให้คนชั่วๆเหล่านี้เนี่ย ยังคงทำมาหากินทำนาบนหลังคนไทยได้อยู่ในทุกวันเมื่อไหร่ที่ท่านโดนโทษเนี่ยถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้รับโทษประหารจริง นะอาจจะมีเหตุให้ลดหย่อนผ่อนโทษแต่ท่านต้องโดนจำคุกจริงลูกท่านที่ต้องไปโรงเรียนเมียท่านที่ต้องไปทำงานเนี่ยเขาจะต้องกลับไปตอบสังคมว่าอย่างไร